บทที่84จิตอิสระถูกต้องเขาเป็นความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบอยู่แล้วเขาจึงไม่จำเป็นต้องดิ้นรนแสวงหาความบริสุทธิ์สิ่งเดียวที่เขาไม่มีคือความอิสระส่วนจิตประเภทที่2คือจิตอิสระจิตนี้ถึงแม้จะมีรหัสที่กำหนดไว้ตั้งแต่แรกเหมือนกันแต่ก็มีความอิสระที่จะเปลี่ยน และเลือกใหม่ได้เสมอซึ่งจิตลักษณะนี้จะมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนหากพิจารณาดีๆจิตรูปแบบนี้จะมีคุณสมบัติเดียวก,กันกับจิตที่เป็นต้นกำเนิดหรือพระเจ้าด้วยนั่นคือมีความอิสระสามารถกำหนดอย่างไรก็ได้ที่ท่านพูดมาไม่เห็นเกี่ยวกับที่ผมกำลังถามเลยครับเดี๋ยวสิฉ่นต้องการอธิบาย เพื่อให้เธอเข้าใจที่มาที่ไปก่อนถ้าอย่างนั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยในบรรดาจิตที่เป็นอิสระทั้งหมดที่อยู่ในรูปของมนุษย์แต่เดิมเขามีความบริสุทธิ์เป็นพื้นฐานแต่ที่กลายเป็นจิตไม่บริสุทธิ์เนื่องจากความอิสระนั่นแหละเพราะเขามีความรู้สึกนึกคิดมีความทรงจำมีการประมวลผลทั้งจากประสบการณ์ทั้งดีและร้าย ทั้งออกมาเป็นการคาดหวังและอคตินี่คือคกลไกแห่งความอิสระที่สามารถเปลี่ยนรูปได้ทุกเมื่อจากนั้นมันจึงกาะรูปเป็นความคิดทางด้านร้ายหรือด้านดีจึงสร้างเป็นความไม่บริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นมากมายจนทำให้เธอต้องพยายามหยุดความคิดเพราะเธอเชื่อว่าความคิดคือผู้ร้ายคืออุปสรรคต่อการเข้าถึงความบริสุทธิ์ เขาจึงทำทุกวิธีทางที่จะหยุดความคิดซึ่งเป็นหลักการที่ถูกต้องเพียงแค่ส่วนเดียวเพราะหากเธอทำเพียงแค่การหยุดคิดนั่นเท่ากับเธอกำลังพยายามทำให้ศักยภาพแห่งความอิสระหรือสิทธิพิเศษที่มีอยู่ในมนุษย์นั้นไร้ค่าไร้ความหมายเธอกำลังทำให้มนุษย์กลายเป็นเพียงวัตถุสิ่งของที่ไม่มีศักยภาพ หรือไม่รู้จักคิดทั้งทงที่ดวงจิตอิสระนี้มีพลังอำนาจแห่งการคิดเหนือกว่าจิตใดๆในจักรวาลแต่ดีนะที่เธอไม่มีวันที่จะหยุดคิดได้เพราะไม่อย่างนั้นเธอจะกลายเป็นเพียงก้อนวัตถุที่เคลื่อนที่ได้เท่านั้นเมื่อรู้ว่าความคิดไม่ใช่ผู้ร้ายแต่เธอต้องรู้ว่าความคิดนั้นมาจากไหนหากเป็นความคิด ที่มาจากจิตสำนึกของเธอมาจากความทรงจำมาจากประสบการณ์มาจากทัศนคติความเชื่อมาจากอคติความคาดหวังจนเกิดเป็นความวิตกกังวลหรือเรียกอีกอย่างว่าทุกข์อาการทั้งหมดนี้ล้วนมาจากจิตสำนึกและแน่นอนมันย่อมไม่ประกอบไปด้วยความบริสุทธิ์ท่านครับผมกำลังจะแยง้ง ฉันรู้ว่าเธอจะแย้งฉันว่าอะไรเธอจะแย้งว่าถ้าทำทุกอย่างโดยไม่ใช้ความคิดหรือใช้ประสบการณ์มันก็จะเกิดความผิดพลาดได้ใช่ไหมเขาถามใช่ครับฉันกำลังจะบอกเธอว่านี่คือสาระสำคัญที่ฉันปรารถนาจะให้เธอรู้ที่จริงความคิดนั้นยังมีความจำเป็นอย่างยิ่ง การประเมินการประมวลจากประสบการณ์ยังต้องมีแต่มันจะต้องเป็นความคิดที่กำหนดจากจิตอีกจิตหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอซึ่งจิตนี้มีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งนั่นคือความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรเลยไม่รู้อะไรเลยหรือเป็นความว่างแต่เป็นความบริสุทธิ์ที่เป็นปัจจุบันขณะ ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตเป็นความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการมองตามความเป็นจริงปราศจากการปรุงแต่งและการตัดสินใดๆเป็นความเข้าใจที่มากกว่าความรู้เป็นการรู้ว่าอะไรเป็นอะไรรู้ว่าทุกสรรพชีวิตล้วนมีต้นกำเนิดจากที่เดียวกันรู้ว่าทุกกลไกล้วนมีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันกัน รู้บทบาทหน้าที่ของตนเองรู้บทบาทของผู้อื่นและของทุกสรรพ,พสิ่งที่อยู่รอบตัวเมื่อรู้ดังนี้เขาก็จะเข้าใจอย่างสมบูรณ์สายตาของเขาจะมองเห็นทุกอย่างเปลี่ยนไปเขาจะพูดจะทำจะคิดทุกอย่างด้วยความเข้าใจความบริสุทธิ์ในที่นี้จึงหมายถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ตัดสินว่าอะไรผิดอะไรถูกไม่แบบแยกว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรรักอะไรเกลียดความบริสุทธิ์นี้จึงออกมาเป็นผลลัพธ์ทางพลังงานหรือขึ้นความถี่ที่จะแผ่ออกมาผ่านปรากฏการณ์ที่เรียกว่าความรักความปรารถนาดีอย่างจริงใจหรือที่เธอเรียกว่าคลื่นความถี่ด้านบวกนี่คือบทบาทที่สมบูรณ์แบบที่สุด ีมนุษย์ในโลกอนาคตจะต้องเป็นเพราะโลกยุคพลังงานใหม่กำลังต้องการคลื่นความถี่ด้านบวกชนิดนี้แล้วจะทำอย่างไรให้จิตนี้กลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์ล่ะครับผมว่าในชีวิตจริงมันทำยากอยู่นะครับผมถามเมื่อไหร่ที่เธอเห็นความรู้สึกของเธอเมื่อนั้นเธอก็กลายเป็นจิตบริสุทธิ์แล้วเขาตอบ แค่เห็นความรู้สึกแค่นั้นเองหรือครับใช่ทุกครั้งที่เธอเห็นความรู้สึกเช่นเห็นว่าตนเองกำลังหงุดหงิดกำลังกโกรธกำลังมีความสุขมีความเพลิดเพลินกับอะไรก็ตามเมื่อนั้นเธอก็กำลังอยู่ในสถานะของจิตบริสุทธิ์นั้นแล้วขอเพียงแค่ให้เธอเห็นมันตลอดก็พอถ้ามันง่ายอย่างนี้ ทำไมทุกคนไม่กลายเป็นจิตบริสุทธิ์กันเลยล่ะครับผมถามเพราะเขาไม่เคยรู้จักวิธีการเห็นความรู้สึกนี้นะสิเพราะทุกคนเกิดมาก็อยู่กับความคิดความรู้สึกแล้วทําทุกสิ่งทุกอย่างไปตามที่จิตสำนึกหรือจิตหยาบสั่งให้ทำท่านโพเชอธิบายและปัญหาประการถัดมาคือมนุษย์ไม่เชื่อในอำนาจจิตของตนเอง อย่างที่ฉันบอกเธอแล้วว่ามันง่ายมากสำหรับมนุษย์เพราะมนุษย์เป็นจิตอิสระอยู่แล้วอิสระในการกำหนดความรู้สึกของตัวเองเขาก็แค่ตัดสินใจที่จะรู้สึกให้ตนเองรู้สึกว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์เมื่อนั้นเธอก็จะเป็นความบริสุทธิ์ได้ทันทีแค่รู้สึกว่าเป็นจิตบริสุทธิ์เท่านั้นเองหรือครับทำไมถึงง่ายขนาดนั้นผมถามใช่ มันง่ายขนาดนั้นแต่มันยังเป็นเรื่องที่ยากที่สุดสำหรับใครบางคนสำหรับมนุษย์ที่มีแต่ความคิดบนพื้นฐานการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสหรือที่ฉันเรียกว่าจิตสำนึกเพราะเขาไม่เชื่อว่าจิตของเขาอิสระไม่เชื่อในอำนาจจิตที่บริสุทธิ์ที่สามารถกำหนดด้วยตนเองได้และไม่รู้ว่า ตนเองสามารถกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์สูงสุดนี้ได้ด้วยวิธีนี้ท่านครับมันง่ายแค่นั้นจริงๆหรือครับผมถามเรื่องนี้เธอต้องพิสูจน์ด้วยตัวเธอเองฉันเป็นเพียงผู้ที่บอกวิธีการเท่านั้นที่เหลือเธอต้องทำเองฉันไม่สามารถจับมือเธอทำได้ท่านโพเชตตอบแล้วผมจะแน่ใจได้อย่างไรว่า สิ่งไหนมาจากจิตบริสุทธิ์สิ่งไหนมาจากจิตไม่บริสุทธิ์ครับผมถาม